1 เดือนดูดีแบบเร่งด่วนสามารถทำได้ไหมครับ อันนี้เป็นคำถามจากคุณผู้ชายด้วยนะ 1 เดือนสามารถทำได้ แต่ว่าอาจจะต้องทำหลายอย่างในรอบเดียวที่มา เพราะว่ามีเวลาแค่ 1 เดือนเนาะ สิ่งที่สามารถทำได้นะคะอันนี้อาจจะตอบค่อนข้างยากแหละ เพราะว่าไม่มีข้อมูลอื่นๆเนาะว่าแบบอายุเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้าง อังพูดแบบโดยรวมละกัน สิ่งที่ทำได้ในช่วง 1 เดือนนะคะ 1 ก็คือการแก้ผิวหย่อน ถ้าอยากเห็นผลชัดเนี่ยเลือกกลุ่มฉีด Collagen Biostimulator ได้ค่ะ 2 ก็คือการฉีดโบลดริ้วรอย อันนี้ก็จะเห็นผลเต็มที่ที่ 2 สัปดาห์ ตัวแรกอาจจะเริ่มเห็นผลที่ประมาณ 1 เดือนก็พอดีกับระยะเวลาที่มีเนาะ 3 คือการฉีดฟิลเลอร์ อันนี้ก็ดูตามปัญหานะว่ามี volume loss ตรงไหนก็เติมแก้ตรงนั้น ทั้ง 3 อย่างที่อังพูดไปอ่ะมันสามารถทำใน session เดียวกันได้ แต่ว่าอาจจะต้องเติมฉีดกันคนละตำแหน่งแล้วก็คนละชั้นผิวนะคะ สามารถทำพร้อมกันได้ หลังจากทำไปครั้งแรกเนี้ยอาจจะนัด follow ที่ 2 สัปดาห์ อาจจะมีการ touch up อื่นๆ อีกเล็กน้อยมาดูผลลัพธ์กันก่อนเนาะ แล้วก็อีก2 week ก็จะครบ 1 เดือนพอดีก็จะดูดีเต็มที่พอดีค่ะ เสริมให้นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องผิวหย่อนมากๆ เราสามารถทำ combine กับการใช้กลุ่มเครื่องตระกูล HIFU ได้นะ อาจจะเลือกทำเป็นฉีด Collagen Biostimulator ก่อน แล้วก็อีก2 week ก็มาทำ HIFU อันนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะ อังว่าถ้าอยากให้เป๊ะสุดแม่นยำสุดอะควรจะเอาตัวเองเข้าไปปรึกษากับคุณหมอแล้วให้คุณหมอช่วยวางแผนให้ค่ะ